สวัสดีครับเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวป่า บ้านอยู่ป่าแล้วพามาเที่ยวป่าอีก พามาดูที่อยู่ของทรอนนะ ที่หินนะ ถ้ำหิน ถ้าบ้านเราก็ถ้ำหินนะ น่าจะมีเห็ดเยอะนะ น่าจะมีเห็ดเยอะ ข้างทางยังไม่ถึงเป้าหมาย ยังไม่ถึงเป้าหมาย ตอนนี้ก็มาเที่ยวป่าเขาเรียกอะไรแล้วอ่ะ น่าจะเป็นสุเขาที่ รักษาไว้เขาเรียกอะไร อนุรักษ์ไว้นะ แต่ตอนนี้คือมันยัง ไม่มีใบ ไม่มีใบนั่นเองนะ ไม่มีใบไม้ ก็เลยดูแบบว่าต้นไม้แห้งๆนะดูดิ แต่มีคนอยู่นะเพื่อนๆขา มีคนมาหลาย มีคนมาเที่ยวอยู่ เพราะมันติดกับทะเลสาบด้วยนะ คิดว่าเนี่ย ข้างล่างนี่มันจะเป็นทะเลสาบด้วยเพื่อนค่ะ เป็นทะเลสาบเนาะ วันนี้ก็ดีแต่ว่าอากาศก็หนาว ลืมถุงมือ หนาวอยู่ ดู พามา ไม่เหมาะกับชุดเลย แต่งตัวซะเต็มที่พามาเดินป่า นะ แต่มันเป็นทางผ่าน มันเป็นทางผ่าน บ่นไม่ได้ บ่นได้ยินไม่ได้โดน นี่ค่ะ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ